สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ 4 กรกฎาคมคลิปที่ 2 นะครับ วันนี้น่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นวันชาติสหรัฐอเมริกาเนาะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะเผอิญนึกขึ้นได้เฉย <laughs> อ่ะ วันนี้ประเด็นที่จะชวนมาคุยนะครับ ก็เรื่องอะไรบ้างนะ ก็เนื่องจากการถอดแบบเนาะไอ้พวกค้ำยันพวกเนี้ยตอนแรกมันก็อยู่ตามแนวนี้นะ ค้ำเต็มหมดเลยนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วนะครับ ไอ้การหล่อคานที่ต้องรับน้ำหนักอย่างเงี้ย มันจะต้องเอาอันนี้ค้ำไว้อย่างเนี้ยอย่างน้อยก็10วัน นะอย่างดีก็14วันอันนี้ก็ได้12วันละนะก็ออกหมดเลยนะครับ พอออกหมดเลยเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่ต้องตามมานะลองดูนะครับนี่กองเพียบเลย นะ แบบเนี่ยเยอะมากนะเป็นปัญหาที่ต้องจัดการนะถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ก่อสร้างแคบๆนะ ก็จะแบบว่าไม่มีที่วาง นะแต่ว่า อันเนี้ย เดี๋ยวเราต้องใช้ชั้น2ชั้นดาดฟ้านะ ดาดฟ้าของอาคารหลังเนี้ยก็เป็น อย่างนี้เลยไม่เป็นหลังคานะเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นแผ่นพื้นอย่างนี้นะเป็นการหล่อในที่นะครับหล่อในที่ซึ่งก็ต้องใช้ไม้แบบไม้ค้ำยันไม้ตุ๊กตานี่อีก อันนี้ก็ยังต้องใช้แบบข้างนะ แบบข้างคานแบบนี้ข้างบนแต่ว่ามันใช้น้อยลงละนะมันไม่ได้ถี่แบบนี้ ดังนั้นมีบางส่วนเนี่ยต้องจัดการเป็นปัญหาอันนึงนะแล้วก็เป็นต้นทุนอันหนึ่งเหมือนกันนะอย่างเนี้ยขนเอาไปวางไปกองไว้ที่ไหนสักแห่งเนี่ย ก็ต้องวางให้ถูกนะสมมุติว่าจะเอาใช้เท่าไหร่ก็ต้องนับให้พอดีนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องย้ายไปย้ายกันมาใช้เวลา เฉพาะย้ายไปย้ายมาเนี่ยก็โอ้เป็นวันเหมือนกันนะ ใช้แรงงานนะครับทีนี้ถ้าย้ายไปกองไว้ตรงที่ที่แบบ เหมาะสมพอดีนะขนไปเก็บอะไรได้ง่าย ก็จะทำให้ทำงานได้ง่ายนะก็จะบอกว่าอันนี้เป็นต้นทุนอันหนึ่งที่ต้องคำนวณให้รอบคอบนะครับถ้าไม่รอบคอบก็จะกลายเป็นภาระงานอีกนะใช้เวลาในการขนกองไปกองมาย้ายไปย้ายมาอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ยังใช้อยู่นะแต่ว่าใช้ไม่เยอะขนาดนี้นะบนดาดฟ้านู่นเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดู จุดที่เรา เขาเรียกทำดีไซน์รีวิวนะ ให้มันเป็นแบบกล่องสวยงามนะก็ทีนี้แบบก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่า เราเองเราก็มีการทบทวนดีไซน์ว่าเป็นแบบไหนมันถึงจะง่ายจะเหมาะนะ ยกตัวอย่างพามาดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมทึบนะ เหลี่ยมทึบนะแต่ว่าเราก็ใช้วิธีว่า เทตรงนี้นะเทตรงนี้ออกมายื่นออกมา ตอนทำพื้นก็เทพื้นยื่นออกมาตรงช่องกลางเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาอิฐมวลเบาก่อนะแล้วก็ฉาบปิดนะมันก็จะเป็นบล็อกไปเลย เป็นบล็อกไปเลยนะครับเป็นแบบเป็นเหลี่ยมๆไปเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้เนี่ยด้านล่างเป็นแบบนี้นะเราก็จะเอากระจกวางแนวนี้นะแต่ว่าข้างบนเนี่ยขึ้นไปนู้นมันก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้แหละนะแต่มันจะไม่ตันนะถ้าตันมันก็จะหนักนะแล้วก็ลำบาก ทีนี้ก็จะเป็นแบบนี้ข้างบนนะครับก็จะทำแบบนี้รับเหมือนกันนะครับ ก็จะรับกระจกตรงนี้นะครับ ตรงจุดอื่นๆนะครับวันนี้ก็ ข้างบนเนี่ยไปดูแล้วไม่มีอะไรนะก็แค่ตีแนวเส้นออฟเซ็ตไว้เฉยๆก็รอเข้าแบบเสาพรุ่งนี้นะ แบบเนี่ยซื้อมาละรอบนี้ไม่ใช่แบบพลาสติกนะ เป็นแบบไม้นะแบบไม้เนี่ยคือใช้ครั้งนี้ได้แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้ามีอีกเนี่ยก็จะยังสามารถใช้ได้นะอย่างอันนี้รอบนี้ แบบใต้คานเนี่ยเราใช้ไอ้นี่นะเนี่ย อันนี้เช่ามานะแผ่นละ3 บาทต่อวันก็จริงแต่มาตกวันละประมาณ 2,000 บาทนะหลายแผ่นอยู่เป็นร้อย 200-300 แผ่นนะ เนี่ยเขาให้เป็นเดือนนะถ้าเสียหายหักเงินอีกนะหลายหมื่นนะหลายหมื่นนะครับแต่ถ้าเป็นแบบไม้นะเรา นี่อาจารย์ดาวสั่งมาแล้วแบบไม้ นะเป็นแบบไม้ก็จะยังสามารถใช้ได้เป็นทรัพย์สินต่อไป นะครับอย่างแล้วก็เป็นเหล็กนะไอ้พวกที่แบบที่ว่าเข้าแบบ หล่อเนี่ย ชั้นบน เพดานนะเพดานก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะแต่ว่าไม่ได้เป็นพื้นแบบนี้นะ เป็นการหล่อในที่ดังนั้นก็มันต้องใช้แบบถี่กว่านี้นะมันไม่ใช่แบบนี้มันไม่อยู่นะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้ใช้เยอะ เพราะว่าเป็นพื้นสำเร็จนะใช้แค่นี้ ลองไว้ ให้มันแค่ไม่ให้มันงอมันโก่งนะครับ อันนี้ก็เขาออกแล้วนะปกติมันก็ดันติดนะ ทีนี้ก็ต้องคราวนี้ก็ซื้อเหล็กมาทำเป็นแบบนะก็จะทำให้เรา สามารถใช้ซ้ำได้อีกนะในการก่อสร้างรอบหน้าหรืออะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราสามารถประหยัดต้นทุนได้นะครับแต่บางทีก็อาจจะคิดราคาที่ถูกลงหรือคิดราคาปกตินี่แหละแต่ว่าเรามีของอยู่แล้วนะครับก็ เขาเรียกว่าเล่นเล่แปรธาตุนิดหน่อยนะ อันนี้ก็ช่างแจ็คกำลังรื้อนะรื้อแบบใต้คานใต้ห้องน้ำนะอันนี้รื้อยากนะมันเหมือนติดกันเลย ติดกันเลยแล้วเป็นแผ่นใหญ่นะ ก็เป็นบทเรียนอันนี้เหมือนกันก็อาจจะซอยเป็นแผ่นย่อยๆ 3-4 แผ่นนะครับก็ แทนที่จะเป็นแผ่นใหญ่ก็อาจจะถอดง่ายกว่านะครับเป็นต้น วันนี้ก็ความคืบหน้าก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็คลิปที่2แล้วนะก็ วันนี้เหมือนกับเป็นการ รื้อนะรื้อแบบหรืออะไรพวกนี้นะก็เตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้ก็จะทำแบบเสา นะข้างบนนะเราจะมีการเข้าแบบตรงนี้ก็ต้องมาวัดแนวฉากได้ไหมดิ่งได้ไหมเหมือนตอนที่เราทำเสาตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่เหมือนกันละไม่ใช่แบบพลาสติกนะคราวนี้เป็นแบบไม้นะครับแบบไม้ตรงนู้นนะยืนเอาอะไรปิดอยู่นะครับ <coughs> ดังนั้นวันนี้ก็ เล่าหรือชวนคุยเรื่องของ พวกวัสดุนะที่เป็นแบบต่างๆเนี่ยก็เป็นภาระต้นทุนนะอันหนึ่งแล้วก็เป็นภาระในการขนย้ายภาระในการเก็บนะ ขายได้ไหม ก็อาจจะได้นะถ้ามีคนต้องการนะ อย่างเงี้ยถ้ามีคนต้องการพอดีเขาก็อาจจะซื้อไปแล้วประหยัดแรงงานนะแต่ถ้า ไม่มีก็ ต้องหาที่เก็บนะ ก็หาที่ขนไปเก็บอีกนะก็เป็นภาระ อันหนึ่งเหมือนกันครับ ในคลิปนี้ก็ ในวันนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ก่อนนะเรื่องที่จะชวนคุยนะครับไม่มีอะไรมากนะแต่ก็จะพาดูว่า เมื่อเราเอาแบบออกแล้วนะสภาพอาคารเนี่ย มันเป็นยังไงนะนี่ก็ แปลว่าเราก็จะอาจจะต้องเริ่มย้ายสำนักงานชั่วคราวนะอาจจะออกไปนะแล้วก็ เริ่มย้ายเข้ามา หาที่ทำงานข้างในนี้นะ ว่าจับจองกันตรงไหนนะ คนงานก็อาจจะพักที่นี่เลยก็ได้นะทำเป็นแคมป์ส่วนตัวอยู่ข้างในนี้นะของใครของมัน นะครับงานถัดไปก็ คงจะต้องเป็นหล่อเสา นะครับแล้วก็คาน แล้วก็ดาดฟ้าข้างบนนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นงานดินนะครับ งานใต้ดินงานวางท่อ นู่นนะครับวางท่อแต่ตอนนี้มันยังทำไม่ได้เพราะว่า มันยังเกะกะไปหมดเลยนะครับพวกแบบเบิบอะไรเนี้ย เดี๋ยวหา timing ที่เหมาะสม นี่นะครับยังทำไม่ได้เลยวางท่อหรือว่า จะตอกเสาเข็ม เสาเข็มสั้นนะแค่หกเหลี่ยมกลวงอย่างเงี้ย เนี่ยก็ยังทำไม่ได้นะครับยังเกะกะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวหา timing ที่เหมาะสมที่เราเอาวันเนี้ย เนี่ยเอาไปใช้เนี่ยตอนเราเข้าแบบเนี่ยมันจะมีช่วงหลายๆวันอยู่ที่เรายกพวกนี้ไปเข้าแบบนี้พื้นที่พวกนี้จะว่างแล้วนะครับ พวกนี้ก็อาจจะถูกใช้ไปนะหรือไม่ใช้ก็ต้อง จัดการย้ายไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นเขาเรียกว่า ฐานที่ตั้งของแท้งน้ำนะครับแท้งน้ำน้ำดีนะครับ แล้วก็เดินท่อน้ำทิ้งนะครับ ประมาณนั้นนะ งานถัดไปก็จะมีหลายหน้ามากขึ้นนะครับอันนี้ก็ให้ดูว่า รื้อเนี่ยรื้อยากนะรื้อตั้งนานแล้วเนี่ยรื้อไม่ออกสักที ยากเหมือนกันเพราะเป็นแผ่นใหญ่นะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะรื้อยากนะครับ ก็มาดูความเรียบร้อยทั่วไปนะว่ามันโอเคไหมชิดไหมนะครับ ชิดไหมหมายความว่าพวกเนี้ย ได้ไหมนะ อย่างเงี้ยได้ไหมนะครับชิดไหม งั้นก็ วันนี้ก็ ยังไงก็คงจบเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแค่มาดูสภาพ หน้างานว่าช่วงนี้เป็นยังไง นะครับวันนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ